สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับพา เอฟ ซี มาชม หน้างานปลาเหลานะครับนะครับ ก็หลังจาก เสร็จธุรกิจดินแล้วนะครับ ก็มาลุยงานประปากันนะครับ ก่อนปีใหม่เนาะ ต้องจบครับ โหล ถ่ายคลิปถ่ายคลิปอยู่ เออ นี่ก็เอาแคทนะครับก็ หลังจากที่ เราเปลี่ยนบุ้งกีออกใส่หัวแยกคืนนะครับนี่ก็ เอามาแยกคนกรีดออกนะครับ เพื่อวางท่อประปาเนาะทุกคน ไม่รู้ว่า จะใช้งานได้ไหมนะครับเพิ่งเอามาลอง ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ผม ยังไม่เคยใช้เลยนะครับ แล้วก็ไม่รู้จากวิธีใช้ด้วยนะครับไอ ตัวแยกตัวอะไรเราไม่มีประสบการณ์ด้านนี้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้เอานะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรเก่งไปกว่าคนแน่นอนนะครับ หน้างานป่าเรา อันนี้ก็ฝั่งนี้วางแล้วนะครับ เหลือ กบนะครับ ฝั่งนี้ต้องกลบ นี่ วางยาวเลยครับ ทีมงานป่าเรา จัดให้ครับ
อ๋อมันว่าท่านเลือกเขาสิไปเอาอยู่แข่งกันไป เล่นบ่ล่ะ เออมันคอยเนี่ย
เปรี้ยวยัง
เอาละโอ้ย บอกบักพ้องบักพ้องมาแน่บอกบักพ้อง
เอาท่อบ่
มันเฮ็ดเป็นสิ่งอ่ะ มันมันมันคือตัว
เออ เอาเดี๋ยวจะลองแยกดูครับพี่น้อง นี่แหละครับ โจกแรก โอ้ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับ เย็นฉ่ำเลยอ่ะ น้ำมันครึ่งถัง แคทบิล่า เอาเดี๋ยวผมจะลองดูครับ จักสิคือบ่คือดอกพี่น้อง ลองมันก่อน เอา มาสองคันครับวันนี้แคทน้อยครับ เออแข็งมากครับคอนกรีตตรงนี้ แยกแทบไม่ลงเลยดูอ่ะ เออ แต่ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ตัวแยกเรา สบายเลยครับ ถ้าไม่มีตัวแยกนี่ตายครับพี่น้อง กดปุ่มตรงนี้เลยนะครับนี่ เออ สบายบือครับพี่น้อง มีงานมีการก็เรียกใช้บริการได้ครับทีมงานป๋าเหลานะครับ มีเครื่องจักรครบทุกอย่างครับผม อ่า ขอแค่ท่านสั่งมาครับ นี่ครับก็ ถ้าเครื่องจักรเราครบมันก็ดีแบบนี้แหละครับ คันหนึ่งก็แยกไปคันหนึ่งก็มาขุดไปนะครับนี่ ถ้าไม่มีตัวแยกก็ทำงานลำบากครับ คือว่า <laughs> เฮ้ยไม่ใช่เราอย่างนี้ คือแขวหนูนะนี่เมื่อกี้แม่คือแขวหนูเลยสองอันแม่แขวหนูแม่ โอ้ พูดอ่ะ ใครก็จอบคุณอยู่เนาะ
โอ้ย หมู่บ้านเบิดมือเดี๋ยวพระเราสอก แล้วเวลาถึงซื้อเลย
เออมาคนงานครับก็วางไว้เรื่อยครับนี่ ปลาเราจะได้ครับ ปันเจี๊ยบเลย เราตัดตัดไปแล้วนะแต่ว่าใบมันหมดครับมันตัดได้แค่ครึ่งหนึ่งครับแล้วก็ เอ่อใช้ตัวแยกแยกเอานะครับง่าย สะดวกสบายครับนี่ แคทน้อยของเรา ไอ้พูดหรอ ไป เดี๋ยวเราไปต่อหลุมหน้าครับหลุมนี้เสร็จแล้วพี่น้อง อืม คนละขั้นครับกับปลาเรา สบายครับ เห็นป๋าว่ามีข้างหน้าอีกสองสามจุดนะครับเดี๋ยวเราจะแยกให้หมดเลยนะครับ คนงานก็ทำงานได้เร็วครับ เมื่อวานใช้คนตัดแล้วก็แมคโครเล็กงัดนะครับมันช้าครับทุกคนเพราะว่าปูนมันหนาครับ ก็เลยตัดปัญหาเลยเอาเดี๋ยวเอาคันนี้มาแยกแล้วก็ เอ่อไม่ต้องใช้คนตัดครับเดี๋ยวแยกแล้วก็แมคโครเล็กขุดออกคนงานก็วางท่อตามเลยนะครับจะได้ เสร็จทันปีใหม่นะครับผมนี่ ของจริงครับทีมงานปลาเราครับรับเหมาทุกอย่างครับ ครับสร้างบงสร้างบ้านหรือทำอยากทำอะไรนะครับก็ ลองโทรมาสอบถามมาคุยกันได้ครับเรามีเครื่องจักรครบวงจรนะครับผมนะติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง นะครับย้ำนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง ครับติดต่อได้ ยี่สิบห้าชั่วโมงครับผมนะครับนะ เบอร์นี้นะครับผม สุดจัดเลยพี่น้อง อยู่หม่องใดอีกเนาะนี่ เป็นเกชี้มาฝั่งนี้แหละแกว่ามีคนกรีดอีกนะครับเดี๋ยวผมต้องเดินแมคโครไปดูนะครับ เอ้า ปลาเราอยากลองครับพี่น้อง ปลาดูครับ แข็งมากครับ ห่วยห่วยห่วย โอ้โอ้เป็นอยู่ตัวนี่ ปลาครับเองครับพี่น้อง เบื้องหน้าคนขับครับเบื้องหน้าคนขับ <laughs> เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ แหมเพิ่นเพิ่นสี่นิ้วสั่งหลายนะให้ขับเองเลยครับ เออ โอ้สะเทือนเลยพี่น้อง ดูอะ สะเทือนเลยครับ แข็งมากครับ ป้าบอกสบายสบายครับ ตายปลาเรา ตัดไม่ออก แยกอย่างเดียวครับตัดแล้วงัดไม่ออกนะครับเนี่ย ไปบูคือวะ
งานหนึ่ง
ฮะ
ไว้ไว้นะต้องมีสลิงคันหนึ่งนะครับเนาะ
<laughs> ใครกับคนงัดอยู่เนาะ โอ้โห นะครับ มาตรฐานครับพี่น้อง เอาพอปากคอครับเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ล่ำลาทุกท่านไปก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาคันเล็กไปขุดวางท่อเขาก่อนครับครับเดี๋ยวคลิปนี้ล่ำลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ